มันช่างเป็นวันที่ยากลำบากและยาวนาน คุณกระหายอยากขึ้นเตียงนอนเต็มที่แล้ว คุณจัดแจงใส่ชุดนอน นั่งที่ขอบเตียง หยิบมือถือออกมา และตั้งนาฬิกาปลุก หยุดเดี๋ยวนี้เลย อย่าทำแบบนั้น ถ้าคุณไม่อยากให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ยากแบบวันนี้น่ะนะ หากคุณตั้งนาฬิกาปลุกบนมือถือ มันจะเป็นเรื่องปกติที่มือถือจะเป็นสิ่งแรกที่อยู่ในมือคุณในตอนเช้า และมีแนวโน้มที่คุณจะเล่นโซเชียลต่างๆ นอกเสียจากว่ามือถือของคุณมาจากยุค 90 ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะนะ <laughs> การเล่นมือถือเป็นสิ่งแรกก่อนลุกจากเตียงจะทำให้กิจวัตรประจำวันของคุณยุ่งเหยิง และไม่เพียงเท่านั้น จิตใจก็เช่นกัน เมื่อคุณเข้าอินเทอร์เน็ต มันจะเป็นการปล่อยให้ข้อมูลมหาศาลเข้าสู่สมองของคุณ คุณเริ่มดำเนินการและตอบสนองทันที ข่าวบางอย่างที่คุณดูอาจจะทำให้คุณมีความสุข หรือบางเรื่องอาจจะทำให้คุณเศร้าหรือกังวล แต่ไม่ว่าจะแบบไหนก็ทำให้คุณเครียดได้ทั้งนั้น ช่วงระหว่างวัน ร่างกายและจิตใจของคุณจะเตรียมพร้อมสำหรับการรับข้อมูลประเภทนี้ แต่ในช่วงเช้ากลับเป็นอะไรที่เสี่ยงที่สุด มีการพิสูจน์มานานแล้วว่ากิจวัตรตอนเช้าของคุณส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณตลอดทั้งวัน ดังนั้นหากคุณเริ่มต้นวันด้วยข้อมูลใหม่ๆมากมาย มันก็มักจะเป็นอะไรที่เหมือนเสี่ยงโชคเสมอ หากข่าวโดยรวมที่คุณได้รับนั้นเป็นเรื่องดีก็โอเค แต่หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น มันอาจจะทำให้อารมณ์และความมีประสิทธิผลของคุณแย่ลง การท่องเว็บยังเป็นอะไรที่ทำให้เปลืองเวลาของคุณอย่างมาก จะมีอะไรดีกว่าการนอนไถมือถือท่องเว็บอีกสักพักกันล่ะ แล้วก็ขออีกสักพักนะ <sighs> บ้าจริง ตอนนี้คุณสายแล้ว แม้คุณจะตื่นนอนตรงเวลา แต่มือถือก็ไม่ยอมให้คุณไปไหน และก็จบลงที่คุณต้องรีบหน้าตั้งอีกแล้ว อารมณ์ก็ไม่ดี แถมการรับข้อมูลมามากมายนั้นส่งผลกระทบต่อคุณมากขึ้นด้วยเช่นกัน ช่วงระหว่างวันไม่ว่ายังไงคุณก็จะต้องเจอกับตัวเลือกมากมาย ตั้งแต่จะใส่เสื้อผ้าอะไรไปจนถึงเย็นนี้จะกินอะไร และขณะที่คุณกำลังทำสิ่งที่เคยทำเป็นประจำ คุณจะใช้ไหวพริบไปจนเกลี้ยง คล้ายๆกับแถบความเหนื่อยในวิดีโอเกมที่ยิ่งเหลือน้อยก็ยิ่งทำสิ่งต่างๆได้น้อยลง และเมื่อมันเหลือศูนย์ คุณก็จะเหนื่อยเกินกว่าจะทำสิ่งต่างๆได้ ดังนั้นในตอนท้ายของวัน คุณมีทางเลือกมากมายจนใช้แถบความเหนื่อยเหลือน้อยสุดๆ จึงเป็นเหตุผลที่นักจิตวิทยาแนะนำว่า อย่าทิ้งการตัดสินใจที่สำคัญกระทั่งช่วงดึกของวันและแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่นี่คือจุดที่มือถือของคุณมีบทบาท ในขณะที่คุณท่องเว็บในตอนเช้า คุณไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าคุณได้ตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างในทันที โอ้ โพสต์เกี่ยวกับแมวนี้ตลกจัง ดูสักหน่อยดีกว่า ตัวเลือกแรก ว้าว พี่สาวของหลานชายของป้าของลูกพี่ลูกน้องของฉันกำลังจะแต่งงาน ฉันควรแสดงความยินดีกับเธอนะ ตัวเลือก 2 บ้าจริง ถนนที่ไปร้านเบเกอรี่โปรดดันรถติดซะอีก ฉันต้องหาทางไปเส้นทางอื่นแล้ว ตัวเลือก 3 สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณใช้ทรัพยากรของตัวเองหมดเร็วกว่าปกติ และในระหว่างวัน คุณจะเหนื่อยล้าเร็วขึ้น สิ่งนี้อาจจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้าและไม่มีประสิทธิผล แถมยังทำให้คุณเอาแต่ฝันถึงเวลาพักเที่ยงและกลับบ้าน ดังนั้น คุณควรวางมือถือไว้ให้ห่างจากเตียงและปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดในตอนกลางคืน และทางที่ดีให้คุณพิจารณาปิด Wi-Fi และการเชื่อมต่อมือถือของคุณด้วย วิธีนี้จะทำให้คุณไม่ได้รับการแจ้งเตือนใดๆเลย และถึงแม้ว่าการเปิดใช้งานจะทำได้เพียงแค่การตวัดนิ้วไม่กี่ครั้งก็ตาม แต่คุณอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากในตอนเช้า และทำให้คุณไม่อยากจะทำ ดังนั้นการปิดเสียงโทรศัพท์ขณะที่คุณหลับก็เป็นความคิดที่ดีเช่นกัน หากคุณไม่คาดหวังว่าจะมีสายเข้าในตอนกลางคืน ก็ให้ปิดเสียงและการสั่นทั้งหมดไปซะ ไม่เช่นนั้น คุณอาจจะถูกปลุกด้วยสายโทรเข้าที่ไม่ต้องการจากธนาคารที่เสนอบัตรเครดิตใหม่ หรือร้านค้าบางแห่งที่จะขอให้คุณตอบแบบสำรวจสาธารณะ ในทางกลับกัน มือถือของคุณอาจจะมีประโยชน์ในการช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่ามันดีที่สุดที่จะนอนหลับโดยการปิดไฟในที่ที่เงียบสนิท แต่บางคนต้องการเพียงแค่เสียงที่ผ่อนคลายเพื่อให้ตัวเองล่องลอยไปในดินแดนแห่งความฝันได้ ดังนั้นให้ติดตั้งแอปพิเศษที่เล่น ASMR หรือแค่เสียงเสียงเดียวอย่างเช่น เสียงฝนตก หรือเสียงทะเล แต่อย่าลืมปิดการแจ้งเตือนและบล็อกสายเรียกเข้าด้วยล่ะ ไม่เช่นนั้น คุณอาจจะตกใจตื่นระหว่างที่คุณกำลังฝันอยู่ก็ได้ การหลับไปพร้อมกับมือถืออาจจะเป็นเรื่องยากเช่นกัน เพราะแสงสีฟ้าที่หน้าจอจะไปรบกวนระดับของเมลาโทนินและทำให้คุณตื่นขึ้นได้ เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับที่จะเริ่มผลิตตอนที่ร่างกายของคุณเหนื่อยล้า และพร้อมที่จะงีบ แต่ถึงแม้ว่าคุณไม่บอก ผมก็รู้ว่าคุณไม่สามารถนอนหลับได้ถ้าไม่ได้ท่องเว็บอีกสักครั้ง ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นนอกจากการวางมือถือไว้ห่างๆแล้ว เพื่อช่วยให้ร่างกายของคุณหลับสนิท ให้คุณเปิดโหมดกลางคืนเอาไว้ มันจะลดแสงสีฟ้าให้มากที่สุดโดยทำให้สีของหน้าจออุ่นขึ้น การมองหน้าจอตอนกลางคืนด้วยวิธีนี้จะดีกว่าและคุณจะไม่รู้สึกกระสับกระส่ายหลังจากนั้น มือถือส่วนใหญ่ก็มีคุณสมบัตินี้ในตัว แต่ถ้าของคุณไม่มี อย่างน้อยก็เปิดโหมดถนอมสายตา พวกมันมีฟังก์ชันที่คล้ายกันมาก ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือสี โหมดกลางคืนจะทำให้อบอุ่นและนุ่มลึกกว่า และเพื่อให้เอฟเฟกต์ดีขึ้น ให้เปิดโหมดกลางคืนภายในแอปที่คุณใช้ แทนที่มันจะเปลี่ยนโทนสี มันจะเปลี่ยนจากสีสว่าง ให้เป็นสีค่อนมืดทำให้คุณรับแสงสีฟ้าน้อยลง การตั้งค่าความสว่างบนมือถือให้ต่ำที่สุดขณะที่ใช้งานในเวลากลางคืนก็มีประโยชน์เช่นกัน ยิ่งหน้าจอสว่างมากเท่าไหร่ คุณจะได้รับแสงสีฟ้ามากขึ้นไม่ว่าคุณจะป้องกันแบบไหนก็ตาม ดังนั้นให้เลื่อนแถบความสว่างไปทางซ้ายจนคุณเกือบมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่บนหน้าจอ แต่ก็ยังดูหน้าจอได้อย่างสบายตาอยู่ แต่ก็อย่าปรับให้มืดจนเกินไป เพราะถ้าคุณต้องเพ่งอ่านข้อความ มันจะเป็นการเพิ่มความเครียดและทำให้ตัวคุณเองนอนไม่หลับ ในตอนเช้า คุณสามารถเติมพลังให้ตัวเองและเตรียมพร้อมสำหรับทั้งวันได้ โดยการไม่สนใจมือถือของคุณจนกว่าจะออกจากบ้าน ตั้งนาฬิกาปลุกแยกต่างหากที่แสดงเฉพาะเวลาและกิจวัตรตอนเช้าของคุณอย่างการอาบน้ำ กินอาหารเช้า หรืออะไรก็ตาม และคุณก็สามารถเช็คการติดต่อของคุณได้ตลอดเวลาเมื่อคุณออกไปข้างนอก ซึ่งคุณพร้อมสำหรับวันนั้นแล้ว การนอนตื่นสายเป็นอะไรที่น่ายั่วยวนโดยเฉพาะตอนช่วงกลางสัปดาห์ ดังนั้นทำตามใจตัวเองบ้าง โดยการกดปุ่มเลื่อนปลุกซะ ไม่ อย่าทำแบบนั้น การเลื่อนปลุกชั่วคราวเป็นเวลา 10 หรือ 15 นาทีนั้นไม่ส่งผลดีอะไรเลย แถมคุณจะรู้สึกเหนื่อยกว่าการที่ต้องตื่นตอนนาฬิกาปลุกครั้งแรกเสียอีก เพื่อต่อต้านการยั่วยวนนี้ ให้วางนาฬิกาไว้ที่อีกมุมหนึ่งของห้อง เพราะการที่คุณต้องคลานออกจากเตียงเพื่อปิดมันและกลับมานอนนั้นก็ดูไม่ใช่เรื่องสักเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าคุณจะหมดแรงจริงๆอะนะ <laughs> และหากคุณเหนื่อยจริงๆ การเลื่อนปลุกก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ แต่คุณก็จะต้องใช้มันอย่างชาญฉลาดนะ การนอนหลับของคุณถูกแบ่งออกเป็นรอบสั้นๆไม่เกิน 90 นาทีต่อครั้ง ในการพักผ่อนอย่างเหมาะสม คุณจะต้องนอนให้ครบรอบดังกล่าวอย่างน้อย 4 รอบไม่เช่นนั้นคุณจะใช้ทรัพยากรภายในที่มีอย่างจำกัดไปจนหมด ดังนั้น หากคุณไม่ใช่คนที่ตื่นตอนนาฬิกาปลุกครั้งแรก ให้คุณตั้งนาฬิกาปลุก 1 ชั่วโมงครึ่งก่อนถึงเวลาจริงที่คุณจะต้องตื่น และถึงแม้ว่าคุณจะนอนหลับสบาย แต่คุณอาจจะรู้สึกง่วงในช่วงเวลากินข้าวกลางวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังอาหารกลางวัน ทุกอย่างเกี่ยวกับนาฬิกาชีวภาพของคุณ ร่างกายของคุณขอพักผ่อนประมาณ 7 ชั่วโมงหลังตื่นนอน และเพื่อให้ตัวเองผ่านช่วงเวลาที่เหลือได้ทั้งวัน ให้คุณพยายามงีบหลับ 20-30 นาทีในที่เงียบๆ คุณยังสามารถดื่มกาแฟก่อนงีบหลับได้ ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมล่ะ แต่คาเฟอีนจะเริ่มทำงานประมาณ 20-30 นาทีหลังจากที่คุณกินเข้าไป ดังนั้นหากคุณนอนหลับในช่วงเวลานี้ สมองของคุณจะปรับตัวได้ง่ายขึ้น เพราะมันไม่ต้องทำงานหนักจนกว่ากาแฟจะออกฤทธิ์ ด้วยเหตุนี้คุณจะตื่นมาพร้อมกับพลังงานที่มากขึ้นและพร้อมที่จะลุยวันนี้ต่อ แต่ถ้าหากคุณไม่มีโอกาสได้งีบในตอนกลางวัน ทำไมไม่ลองใช้วิชาพละเจ้าเก่าดูล่ะ แน่นอนมันหมายถึงการออกกำลังกายไงล่ะ การออกกำลังกายเบาๆจะทำให้เลือดสูบฉีดและสมองของคุณก็จะได้รับออกซิเจน การวิ่ง เดินขึ้นลงบันได หรือวิดพื้น ล้วนช่วยกำจัดความง่วงในขณะที่คุณไม่มีงานต้องทำ